โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่พีททองเจือนะครับ ขอสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็อยากจะสอบถามความรู้สึกของพี่พีทนะครับ ว่าได้ร่วมงานกับ twenty-four Chem innova เนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าเป็นคนรักรถนะครับก็จะสนใจ product ที่เกี่ยวกับรถโดยเฉพาะอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถใช้กับรถได้ทุกวันก็ส่วนมากแล้วถ้ามีเวลาว่างเนี่ยจะเป็นคนที่มีรถหลายคันนิดนึงก็จะมีปัญหาเรื่องเวลาเราจะออกจากบ้านนะรถมันควรจะต้องสะอาดแล้วก็บางทีด้วยเวลากลับบ้านหรือใดอ่ะเราไม่ไม่สะดวกที่จะแวะแบบ car care ไง
อืม
ก็อาจจะต้องทำความสะอาดรถเอง
อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็ชอบอยู่แล้ว Product ของ ยี่สิบสี่ ก็รู้สึกชอบทุกอัน เพราะว่า ผมจะดูที่วัตถุดิบก็คือตัวอย่าง Wash and Wax อันนี้ชอบมากๆอันนี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่เราใช้ทุกๆครั้งที่ล้างรถมันต้องใช้แน่นอน
อืมครับ ครับ
คืออันอื่นอาจจะสมมติว่ารีบมากอาจจะไม่ได้ใช้เช่นตัวที่ Wheel Cleaner
อ่าครับ
ก็ถ้าสมมติเรารีบมากเราอาจจะไม่ได้ใช้แต่อันนี้ยังไงก็ต้องใช้แน่นอนวัตถุดิบที่บอกก็คือเหมือนส่วนผสมแล้วการใช้งานรู้สึกว่าชอบมันทั้งนุ่มแล้วก็หอม
อืม
นะครับแล้วก็รู้สึกล้างรถสะอาดดีไม่ต้องใช้ความพยายามเวลาที่รถมันสกปรกในเรื่องของคราบมากเท่าไหร่แต่ว่าที่ใช้ควบคู่กันไปก็จะเป็นตัวไทย Shining
อ๋อเป็นตัวชายไชเนอร์นะครับคือเป็นตัวเคลือบยาง
ใช่ ใช่เพราะว่าอันนี้ใช้เยอะแล้วก็บ่อยกว่า
อ่า
Wash and Wax อีกเพราะว่า
อ๋อ
รถนี่บางทีล้างแล้วถ้าฝนมันไม่ตกแล้วก็ไม่มีฝุ่นเนี่ยอาจจะใช้ได้สักสองสามวันแต่ทุกๆวันเนี่ยก่อนออกจากบ้านก็จะเช็คก่อนคืออย่างน้อยเนี่ยรถยางต้องเงา
อืม
ซึ่งถ้ารถมันสะอาดอยู่วันที่สองวันที่สามที่สี่อ่ะอยากให้ยางมันยังเงาอยู่เหมือนเดิมที่ว่าเราเพิ่งล้างรถก็จะจะใช้เยอะแล้วก็ใช้บ่อย
อืมโอเคครับก็อยากให้พี่พีทพูดถึงข้อดีของการล้างรถเองที่บ้านหน่อยครับว่ามันดีกว่า car care มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็คือการที่ล้างรถที่ car care มันดีคือมันประหยัดพลังงานของเราแล้วก็ประหยัดเวลาแต่ว่าเราจะขาดเราจะไม่เห็นรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นกับรถเช่นสีตรงนี้มันเริ่มคือเวลาล้างรถเองเนี่ยด้วยความที่เราลูบไปทุกที่เนี่ยเราก็จะเห็นถึงปัญหาเออตรงนี้มีเริ่มมีรอยตรงนี้สีเริ่มดูไม่ค่อยโอเคแล้วก็ fitment ของตัวถังหรืออะไรเงี้ยพอเราล้างรถเองเราจะเห็นทุกอย่างเราก็จะรู้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่มีปัญหาเช่นเออสีตรงนี้มันเริ่มอาจจะโดนแดดมากกว่าตรงอื่นแล้วอาจจะเป็นเรื่องของมุมที่เราจอดรถแล้วแดดมันลงตรงนั้นทุกวัน อะไรทำนองนี้แล้วก็เวลามีรอยขีดข่วนเนี่ยเราจะเห็นมากกว่านะครับก็มันจะทำให้เราดูแลความสวยงามโดยเฉพาะของตัวรถได้ใช้คำว่าตรงจุดแล้วก็สามารถเลือก
อืม
Product ที่ตรงกับปัญหาได้ดีที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดแต่หลายๆคนก็ไม่เลือกที่จะล้างรถเองแต่ผมก็มีเพื่อนที่เวลาไปล้างรถน่ะเขาจะถือสินค้าที่วันนี้โฟไปเองนะและไปที่ล้างรถใช้
อืม
เพราะว่าเหมือนเขารู้สึกสบายใจที่จะใช้มากกว่า
อ๋อ อ๋อ อยากให้พี่พีทพูดอะไรเกี่ยวกับสินค้ากับแบรนด์ของเราเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมฮะ
จริงๆแล้วสำหรับคนรักรถนะครับมันเป็น Product ที่เราจะต้องมีคือรถเวลาส่วนมากเนี่ยมันก็ต้อง maintenance เรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกเช็คทุกๆอย่างแล้ว Product ที่จะต้องมีก็คือ ยี่สิบสี่ ทุกๆอย่างเพราะว่าเวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยครับบางทีหนึ่งเราล้างรถเองได้เราเช็ดยางให้เงาได้เราสามารถ clean ล้อได้แล้วก็มีมี Product ที่แบบว่าอันนี้เป็นของ
อ่ากระจกครับ
กระจกเนี่ยผมว่าค่อนข้างสำคัญโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับซึ่งเอ่อเราก็จะพ่นช่วยเคลือบกระจกให้เอ่อเวลาที่ฝนตกแล้วก็คราบสกปรกหรือว่าตัวน้ำเนี่ยมันวิ่งผ่านออกไป
อ่าใช่
ก็จริงๆแล้วมันเป็น product ที่เวลาซื้อรถมันจะต้องมีเลยแล้วคนส่วนมากจะซื้อหลากยี่ห้อก็ก็คือเช่นตัว Wash and Wax อย่างเรามีเงี้ยเขาจะอาจจะไปซื้อยี่ห้ออื่นแต่ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ เนี่ยซื้อปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกทุกๆอย่างที่เป็น ยี่สิบสี่ หมดอย่างแรกเลยคือเวลาเราเก็บรวมกันเอาไว้เวลาเราตั้งมันดูเป็นมืออาชีพกว่าที่เป็นแบรนด์เดียวกันหมดเลยดีกว่าที่มันเป็นหลายๆแบรนด์แล้วก็จริงๆ
อ่าครับ
Product ที่ของ ยี่สิบสี่ เนี่ยเรื่องเคมีหรือว่าส่วนผสมข้างในของทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นการคิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีของวัตถุดิบที่เขาใช้ผมรู้สึกตรงนี้ชอบมากๆ
อืมก็อันนี้คือความรู้สึกของพี่พีทนะครับหลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาน่าจะครบทุกตัวแล้วล่ะครับก็ <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณพี่พีทนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอรบกวนเวลาพี่พีทประมาณเท่านี้ครับก็
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณครับ